เดินทางมาถึงคู่ที่สามของรายการครับ จะเป็นการชกของนักชกสายเลือดใหม่ครับในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทจะอุ่นหมัดในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นักชกฝ่ายแดงเป็นนักชกจากอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ยังศึกษาอยู่ที่สถาบันการพละศึกษาสุพรรณบุรี น้ำหนักชั่งได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ใหม่ลูกบุญมี วันนี้คู่ชกของใหม่ลูกบุญมีจะเป็นนักชกจากประเทศไทยด้วยกันนะครับเป็นการอุ่นเครื่องเพื่อเฟ้นหาดาวรุ่งมุ่งสู่แชมป์โลกของก่อเกียรติโปรดักชั่นนะครับ นักชกทางด้านมุมน้ำเงินน้ำหนักชั่งได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เท่ากัน ศร ศักดิ์วารุณ
การพบกันระหว่างสองนักชกไทยด้วยกันนะครับ ใหม่ ลูกบุญมีนะครับ พบกับสอน แหมชื่อนี่ สั้นๆง่ายๆทั้งคู่
ชื่อพยางค์เดียวเหมือนกันนะครับ
ฮะใหม่กับสอน
ใหม่อยู่ฝ่ายแดง สอนอยู่ฝ่ายน้ำเงิน
นี่เป็นเรียกว่าใหม่ถอดด้ามเลยนะครับ คู่นี้
ก็หาสายเลือดใหม่ครับคุณสารชัยหาช้างเผือก
เริ่มยก ครับ
เข้าสู่การสร้างสรรค์ของทีมงานก่อเกตโปรดักชั่นจำกัดนะครับ ตอนนี้รายการมวยนี่เยอะมากครับแต่ละเดือน อย่างน้อยก็ ห้าหกนัดเลยครับ
ครับ
แต่ละเดือนก็ต้องหามวยรุ่นใหม่ครับสายเลือดใหม่
ก็ทั้งไทยและสากลสลับกันไปนะครับ แล้วก็รายการนี้ยังมีมากมายครับคุณสุนนท์
ก็ วันเสาร์หน้านี่เป็นมวยไทยนะครับ
ฮะ
ส่วนวันศุกร์ที่สิบสามกุมภาพันธ์ครับมวยสากล นรสิงห์ก่อเกียรติยิมและก็ไผ่ผารบก่อเกียรติยิม ถัดไปเสาร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับวันวาเลนไทน์ไปไกลครับที่แหลมพรหมเทพ จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ครับ
พระอาทิตย์ ขึ้น อาจารย์พระอาทิตย์ขึ้นเนาะ แล้วก็ตกดินที่แหลมพรหมเทพ
ใช่ใช่ใช่
จังหวัดภูเก็ตนะครับ
โอ้โห
พระอาทิตย์ขึ้นนี่ที่ผาแต้ม
บรรยากาศ
ผ่าแต้มมาแต่ตกดินที่
อุบลราชธานี
แหลมพรหมเทพนะอาจารย์
อืม อ่าใช่ใช่
ครับ มีทั้งเพชรเจ้าแฮหยกทองและก็เทพผลิตครับ comeback กลับมาอีกครั้งหนึ่ง และก็วันอังคารที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับสามารถเล็กเทิดศักดิ์
เป็น
และก็เพชรมณีครับนำทีมลุย
ก็โอ้โหรายการนี้ยังอัดแน่นเลยนะครับ โดยเฉพาะไฮไลท์เนี่ยโอ้โหไปภูเก็ต วันวาเลนไทน์นี่สุดยอด พบกับเทพฤทธิ์ด้วย เรามาดูใหม่ครับใหม่กับสอน เกร็งๆกันหรือเปล่าชกถ่ายทอดสดทีวีครั้งแรกด้วย
ฝ่ายแดงนี่ยังศึกษาอยู่สถาบันการพละศึกษาสุพรรณบุรีนะ
เปิดเกม ฮะ
อ๋อครับครับ
เป็นเป็นเด็กบุรีรัมย์ก็จริงแต่ไปเรียนหนังสืออยู่ที่สุพรรณบุรี
ครับ
ก็แต่เดิมทีเดียวนั้นผมคุยกับพี่ใหม่ธนบุรีฟาร์ม
ครับ
อ่าแกบอกว่าชกแต่มวยไทยมา มวยสากลนี่ไม่เคยชก
อ๋อมา turn pro ครั้งแรก
ใช่ฮะ
อืมเทรนเนอร์นี่ก็ใหม่ธนบุรีฟาร์มเลยนะครับ
มาดู
อ่าใหม่ทั้งคู่ก็เอาเอาชื่อเอาชื่ออาจารย์มาใช้เลย
อดีตคู่ปรับ ฮะ
<laughs> ใหม่นึกถึงใหม่ต้องนึกถึงฮิโรกิอิโอกะ
นี่อดีต
อ่าใช่
ครับ
ใช่ นี่เป็นคู่ชิงแชมป์ว่างของฮิโรกิโอกะนะครับตอนที่โอกะได้แชมป์โลกรุ่นสตรอเวท ดับเบิลยู ซีครั้งแรก
เส้นแรกเลยนะ
ใช่
ครับ
เส้นแรกของโลกเลย
ใช่
เส้น
ร้อยห้าของ
เพราะว่า
แรกครั้งแรก
ดับเบิลยูบีซี
ถือว่าเป็นการพิกัดน้ำหนักครั้งแรกนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์
ครับ
นี่ใหม่เป็นเทรนเนอร์นักมวยก็ใหม่ครับ มาแล้วครับเบียดเข้ามาแล้วครับใหม่ นี่ชกไฟแรกนะครับ อืมยับเข้ามาครับ
แต่ยี่ห้อของบุรีรัมย์นี่ไม่ต้องห่วงครับเพราะเป็นเมืองมวย
ฮะ
มวยเอกมวยดังนี่ แต่ว่ามี ทุกเวลานะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับบุรีรัมย์นี่เป็นเมืองมวย
อืม
และเด็กลำปลายมาศนะครับเป็นแชมป์โลกก็มีแล้ว
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เป็นเมืองกีฬาเลยนะฮะบุรีรัมย์มีสนามแข่งรถมีสนามฟุตบอลอู้สวยงามมาก
ครับ คมพยัคฆ์ครับเด็กลาไปมาบุรีรัมย์
ครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นเนเนอร์กับเกาะเกร็ดกรุ๊ปโอ้โหครับ หมดยกที่หนึ่ง
จังหวะภาพช้าครับยกที่ผ่านมา อ่าใหม่ ดูจะตัวเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ ตัวเล็กกว่าแต่ก็มาสู้ได้ดีครับมาถึงยกที่สองครับน้องๆสาวสวยนะจากยางนิโตะครับบริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลจำกัด ใครอยากได้ยางดีๆนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นต้องนิโตะครับขอบคุณปานาโอสถครับ ยาแคปซูล วี แม็ก สู้ทุกสนาม ขอบคุณบริษัทไทยเจริญการช่างครับขอบคุณนายกสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทยครับท่านนายกสมชาติเจริญวัชรวิทย์นะครับ ก็มี มีเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะครับ กำลังฟันยางหรือไงคุณสุนนท์
ครับ
นะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์สัปดาห์หน้านะครับในศึกมวยไทยทีวีก่อเกียรตินะครับณเวทีพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์แห่งนี้นะครับ ก่อเกียรติโปรดักชั่นจัดมวยไทยให้ท่านได้ดูกันนะครับดูคมพยัคฆ์ต่อเปี่ยมทรัพย์เจอกับนักรบดำโนนแดงยิมสำลีทองโตโยต้าระยองเจอกับเอ็กซ์ตร้าพรวารีแล้วก็คู่เอกครับแจ็คโนนแดงยิมเจอกับก้องปัตตภีลูกมาตุลีครับ
ยกสองเริ่มครับใหม่ ลูกบุญมีฝ่ายแดงกับศรศักดิ์วารุณฝ่ายน้ำเงินครับ
สอนนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นมวยที่ซ้อมที่ค่ายสอคุณวงครับค่ายเดียวกับก้องพลาคุณวงนะครับ แชมป์ของกอเกตกอเกตโปรดักชั่นนะครับอีกคนหนึ่งครับ ขยับนี่ครับเข้าใส่แล้วครับทางด้าน ใหม่นะครับ เรียกว่าเป็นมวยที่มาจากค่ายดีทั้งคู่นะครับ
แม่ตอนนี้ ในสังกัดของ พลากุลวงศ์นะครับคุณเย็นตานี่ก็โด่งดังเหลือเกิน มีแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียถึงสองคนด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นเด็กอีกคนหนึ่งในสังกัดของสกุลวงศ์นะฮะติดตามรูปร่างดีเหลือเกินนะฮะคุณสาชัย
ครับ ใช่ครับนี่เป็นสอนนะครับต้องติดตามอีกคนหนึ่งก็เดี๋ยว
อื ม
ยังมีพายุอีกนะฮะ
พายุอีกฮะ
ครับ
โอ้โหเป็นทอร์นาโดหรือว่าเป็นอะไรฮะ
เป็นเฮอริเคนนะว่า แต่ที่แน่ก็ตอนนี้สอกุลวงครับกำลังเริ่มมาแรงแล้วในในแบบสากลนะครับ
<laughs> เออ มาแรงนะ ใช่ใช่
แต่มีก้องพลากุลวงมีน้ำเพชรนะครับ
ครับ
ก็ของเจเย็นตาคุณเย็นตานะครับ
ครับ
อยู่ในสังกัดของกอเกตโปรดักชั่นเนี่ยโอ้โห เรียกว่าตอนนี้เหมาชกแล้วครับ
อืม
สวรรค์เวกัส เรียกว่ายาวๆเลยนะครับ
ครับก็ ไฟต์ต่อไปนะที่สวรรค์เวกัสก็จะเป็นเดือนมีนาคม
ครับ
นะเว้นกุมภาพันธ์ไปเดือนหนึ่ง ก็จะเจอกันเดือนเว้นเดือนนะ เดือนเว้นเดือน
ก็คิดถึงกันแล้วครับที่สวรรค์เวกัสนะครับไปกันประจำ เต้าแล้วครับแม่ตอนนี้ใหม่ อาจจะตื่นตื่นสักหน่อยตอนแรก แต่ว่าตอนนี้คงจะเริ่มเอาแล้วครับเริ่มปรับได้แล้วครับ
คือเด็กๆที่ชกมวยไทยมานานบางทีพอมาสวมรองเท้าสากลเนี่ยก็ มันจังหวะมันจะขาดขาดเกินเกินนะคุณสุนนท์นะ
ใช่ครับยังติดพันมวยไทยอยู่
ใช่ใช่ใช่
บางคนนี่ถึงกับตีศอกจับตีเข่าเลยนะครับ <laughs> วางแข้งก็มีครับอาจารย์
ถูกต้องฮะ
เออมันติดพันเผลอเผลอเผลอไม่ได้ไม่ไม่ได้ตั้งใจครับ
มันเผลอนะเผลอไป ไปล็อกคอเลยนะ
ใช่ครับ
เล่นเล่นเหลี่ยมเลยนะ
ตีเข่าเลยก็มีฮะ
ฮะ
<laughs> ใช้เหลี่ยมเลย
ยกเข่าบังเนี่ย
เออ
นี่ครับเห็นหน้ากันจะๆเลยนะครับใหม่
เออ
โอ้ยโดนแล้วครับใหม่ สอนบวกมา
หมดยกครับมาดูจังหวะภาพช้าครับยกที่ผ่านมา นี่เป็นดาวรุ่งรุ่นใหม่นะครับอายุยังน้อยๆครับ เข้าสู่บรรยากาศสดๆกันต่อครับ ลุ้นกันต่อยกสามครับ ขอบคุณ ท่านประธานสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยนะครับท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน ขอบคุณท่านประธานบริหารพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์นะครับคุณโอรสชุติมัน แล้วก็ขอบคุณหม่อมหลวงณัฐพลเทวกุลนะครับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์บริษัทราชาบ็อกซิ่ง
มาดูเกมกันต่อครับยกที่สาม การหาดาวรุ่ง ขึ้นลูกใหม่ครับ ของก่อเกตโปรดักชั่นจำกัด ฝ่ายแดงใหม่ ฝ่ายน้ำเงินสอนครับ ก็มาจากค่ายใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะครับ ใหม่มาจากลูกบุญมีครับอยู่ที่บุรีรัมย์ สอนก็อยู่ที่ธัญบุรีครับ ซ้อมอยู่ที่ ค่ายมวยสอกุลวงศ์ครับ วันนี้คุณพ่อของก้องพลาครับก้องนภาก็มาคุม มาดูอยู่ที่มุม
ครับ ช่วงนี้ก็เจอกันบ่อยนะครับ ก้องนภา ตอนนี้ค่ายสกุลวงศ์ก็แหมส่งนักมวยเต็ม steam นะครับลุยสากลกับก่อเกียรติโปรดักชั่นนะครับ
มาแรงมากครับสอกุลวงศ์
อ่ะ แชมป์สองแชมป์นะครับสร้างกันต่อไปครับ
ครับ
มีสอนมีพายุเนี่ยครับ
คือสกุลวงศ์นี่ท่านนายกเบี้ยวนะฮะนายกธัญบุรีก็ให้การสนับสนุนอยู่ด้วย
ครับ
ก็น้ำเลี้ยงดีฮะน้ำเลี้ยงดี
ดูครับแม่จังหวะงัดอัปเปอร์คัตครับ แม่บี้ติดติดกันแล้วเอา ตัดลำตัวครับ ใหม่โอ้โห
ดูซิว่าจะยืนระยะไหวไหมนะฮะเคยชกมวยไทยก็ไม่เกินห้ายกนะ
ใช่ครับ
โอ้โหมาเจอสากลมันต่อยกันไม่หยุดนะคุณสุนนท์นะ
ไม่หยุดอาจารย์มันมันอู้ไม่ได้นะมวยสากลเนี่ยอ่ามวยไทยยังมีถีบยังเข้าคุกวงใน
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหเหนื่อยเหนื่อย
อ่า
เพราะว่าผมเคยเจอมาแล้วสมัยเป็นนักเรียนนะชกกีฬาสมัครเล่นนะกีฬาสีคุณสุนนท์
ครับ
ยกสองผมนอนเลย ไม่ไหวครับเหนื่อย
<laughs> ครับ
หายใจไม่ทัน
นี่ครับจังหวะเบียดเข้าไปครับตัดลำตัว
ก็ขอบคุณคุณโอรสชุติมันด้วยนะครับ ซี อี โอ ของสนามมวยพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์จำกัด เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับเป็นเวทีมวยที่ได้มาตรฐานสุดๆเลยนะครับชมภาพจะนึกว่าชกกันที่ต่างประเทศ
ระบบแสงสีเสียงนี่ก็อลังการนะครับอลังการ
ระบบแสงสีเสียงนี่ ไม่แพ้ครับ
เพราะว่านี่เดี๋ยวสักประมาณ สิบเก้านาฬิกานะเขาจะมีศึกใหญ่นะที่เวทีแห่งนี้
ครับ
เอ่อเป็นเป็นมวยไทย ทีมจีนปะทะนานาชาติ
ฮะ
ครับ
มีการบันทึกเทปโอ้โหอะไร
ก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเพราะว่าอยู่ที่เมืองพัทยาชลบุรีต่างชาติเยอะอยู่แล้วครับ
ครับ พักสักครู่ครับ น้ำกระจายครับ มาดูสดๆกันต่อครับเดินทางมาถึงยกที่สี่ขอบคุณ เอ อี ซี Shopping Center ครับ ศูนย์ สอง หก หก แปด สอง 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 ศูนย์ ครับขอบคุณบริษัท Grand and Grand Sport Group จำกัดบริษัทเซียมยับจำกัดผู้ผลิตหมอนยางพาราเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักขาวตอง Extra Happy People Face ธนัทเฮิร์บผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและขอบคุณกระท่อมหินนันทพัก
ดูยกที่สี่กันต่อนะครับ ใหม่ฝ่ายแดงกับสอนฝ่ายน้ำเงิน พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับใหม่เป็นฝ่ายเปิดเกม ชวนทะเลาะก่อน โอ้โหครับเจอตอบโต้ครับหมัดชุดของสอน
แม่ สอนก็ตอบโต้ได้สวยนะครับ เอาละครับเกมเริ่มเดือดเริ่มมันแล้วนะครับตอนนี้ปรับทางปรับฟอร์มกันได้แล้ว โอ้โหดูครับสาวเป็นชุดครับสอนใหม่ก็ตัดลำตัว ใหม่เบียดเลยนะครับ โอ้โหตอนนี้ ยิงหมัดใส่กันตลอดแล้วล่ะครับโอ้ยขวาบวกโอ้
โอ้ย
ย
แม่น่ารักทั้งคู่เลยนะครับคุณสาชัย
ครับ
ต่อยแล้วฉายแววนะครับนี่เป็นเป็น เทิร์นโปรครั้งแรกเลยนะครับ
ครับ
โอ้โห
ใจเกินร้อยนะ
ครับ
ไม่มีใครยอมใครครับ
มวยคู่นี้นี่ น่าจะดูกันได้จนครบหกยกถ้าไม่น็อกนะ
ครับ
ไม่น็อกก็รู้ผล แต่คู่ต่อไปเนี่ยอาจจะได้มีนิดหนึ่งอาจจะยกสองยกก็จะสิบแปดนาฬิกาก็คงจะต้องลาจากกันไปก่อนก่อนจะถึงสัปดาห์หน้านะครับเน้นย้ำกันดีทีกับศึกมวยไทยทีวีก่อเกียรตินะครับ คู่เอกของรายการแจ็คโนนแดงยิมเจอกับก้องปัตตภีลูกมาตุลี ท่านพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงนะครับครูออสสสุรเดชแล้วก็เจ๊เชนเมืองชนร่วมกันประกบคู่มวยนะครับสัปดาห์หน้ามวยไทย ชมกันที่พัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์นะครับ
โอ้โหบนเวทีนี้สัตว์กำปั้นเข้าใส่กันไม่หยุดเลยครับ ใหม่เป็นฝ่ายเปิดเกมสอนก็ ชกเชิงรับแต่มีโต้ตลอดครับโต้ทุกระยะ เห็นแล้วก็ฉายแววทั้งคู่ครับโอ้ย
โอ้ย แม่ อัปคัดครับคุณสุนนท์ หงายไปหงายมาแล้วตอนนี้
สอนสอนก็ชกดีนะคุณสารชัย
ครับ
รูปร่างดีด้วยเด็กคนนี้นี่
แม่นี่ค่ายเดียวกับก้องพลากุลวงศ์นะครับก่อเกตยิม
เออเป็นค่ายที่คุณสันชัยเชียร์เต็มที่อยู่แล้วนะ
<laughs> ครับ
อืม
ก็
เขามีสิริมงคลด้วยนะครับสิริมงคลไปไป
ฮะ
เป็นเทรนเนอร์
train ไปเทรนเนอร์ให้
เป็นเทรนเนอร์
ไปสอนวิชาให้ถ่ายทอดความรู้ ให้กับน้องๆรุ่นใหม่
ครับ
โอ้โห
ๆก้องพลากุลวงศ์ ดีขึ้นมาในส่วนหนึ่งก็ต้องยกเครดิต
ดีวันดีคืนเลยนะ
ฮะ
ให้
ดีวันดีคืน
ให้สิริมงคลด้วย
เดี๋ยวนี้มีหมัดยับนะสวยๆอ้าวพักสักครู่ครับมาดูจังหวะภาพช้าครับยกที่ผ่านมา
ใช่ครับ
แม่ต่างคนต่างโดนครับสอนก็หมัดดีครับแม่สูงยาว ใหม่ก็ชกดีครับมาถึงยกที่ห้าครับ มาจัดกันที่พัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์เนี่ยต้องขอขอบคุณท่านประธานบริหารพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์นะครับคุณโอรสชุติมันแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆเราอีกคนหนึ่งฮะคุณสมชายพัทยา
คุณสมชาย
เออแล้วก็คุณสมชายสำนักบกนะสมชายมิตซูเออ
สำนักบก สำนักบกด้วยสมชายมีสองคน มีสมชายพัทยาแล้วก็สมชายสำนักบก
เป็น เป็นเพื่อนๆในแวดวงมวยเรานี่เห็นหน้าเห็นตากันมาตลอด
ใช่ครับเพราะว่าคุณสมชายสำนักบกนี่อยู่เมืองชลบุรีเดี๋ยวคงจะมีมวยเข้ามาชกในศึกของก่อเกตกรุ๊ปนะครับก่อเกตโปรดักชั่นของเรา
ครับ
ที่จะถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์นะครับ อือหือคุณสอนชัยดูน้องสองคนนี้ซัดกันบนเวทีนี่
โอ้โห ตอนนี้นี่
แม่น่ารักทั้งคู่เลยนะครับนี่ครับสายเลือดใหม่ของก่อเกตโปรดักชั่น
คือเด็กๆนี่ถ้าสภาพร่างกายไม่ดีนะไม่เคยได้ฝึกฝึกปรือมาอย่างดีเนี่ยโอ้โหกว่าจะถึงยกห้าเน้นน้ำลายเหนียวคอเลยนะ
โอ้ไม่ไหวครับไม่ไหวแน่พวกนี้ได้ประสบการณ์มาจากมวยไทยครับ
ไม่ไหวแล้วนะ ตาย อืมใช่ใช่ใช่
อืมได้ประสบการณ์มาจากมวยไทยเยอะมาก
ก็ผมดูแล้วก็มีแววทั้งคู่นะ
ใช่ครับถ่ายไว้ทั้งคู่ครับอาจารย์
คุณก่อเกียรติบอกว่านี่สนับสนุนได้ทั้งคู่เลย
อ่ามีอนาคตครับมีอนาคตก็จำชื่อไว้ดีนะครับ
ครับ
นี่เป็นสายเลือดใหม่
อืม
ของแท้เลยนะครับ
ครับ
ใหม่ลูกบุญมีกับสอน
อืม
ศักดิ์วารุณ
ครับ
เพราะต่อยไม่หยุดครับดูดูการชกนี่ไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยไม่มีดูชั้นดูเชิงครับ
ผมว่าสอนนี่สับ
เออ
ไฟต่อไปนี่ต้องเปลี่ยนเป็นสอกุลวงศ์ได้เลยนะ
ดู ใช่ใช่ครับ
แล้วว่าไงคุณสารชัย
เอาครับ
ครับผม
อืม
ดูแล้วนี่โอ้โหโชว์แล้วนะฮะ
เออ
อาจจะเป็นสอนสอกุลวงศ์
<laughs> เออ
นะฮะ ต้องดูครับโอ้โหเพราะสู้จริงๆครับสองคนนี้
ครับ
ถือว่าสุดยอดครับจำชื่อง่ายๆครับใหม่กับสอน
อืม
ต่อไปได้เห็นบ่อยๆแน่นอน
ครับพวกหยกทองพวกเพชรจอแฮ
อืม
พวกเพชรมณีนี่ก็ต่อยคู่แบบนี้มาก่อนนะอาจารย์นะ
ถูกครับผม
อ่าต่อยหลังคู่เอกเนี่ยคู่สี่คู่ห้าคู่หกมาก่อนครับ
เดี๋ยวนี้เป็นไงเดี๋ยวนี้เป็นไง
ก่อนจะขึ้นมาอยู่คู่เอกแล้ว
เดี๋ยวนี้เป็นไงเพชรจอยแฮเออ
คู่เอกหมดแล้วเพชรจอแฮหยกทองเนี่ยเพชรมณีต่อยคู่เอกหมดแล้ว
โอ้โห ถูกต้องถูกต้อง
ขึ้นชั้นหมดแล้วนะฮะ
ครับ
ถูกต้อง
ตระกูลเพชรนะฮะเพชรจอแฮเพชรมณี
เออ <laughs>
พวกนี้ขึ้นไประดับคู่เอกแล้วครับนี่คอยดูคู่
โอ้โห
ซีรีส์ต่อไปนี่แหละครับ
แม่ยิ่งดูยิ่งน่ารักครับคู่นี้
ใหม่สอน
แม่ ต่อยไม่หยุดเลยครับ โดยเฉพาะอีกฝ่ายนึงเปิดเกมอีกฝ่ายนึงตั้งรับเนี่ย
เอาแล้วเอาเอาแล้ว
แม่แล้วก็ไม่รับอย่างเดียวครับมีตอบโต้ด้วยลูกชุด
อ่า
สอน นี่แหละครับดึงจังหวะอัดด้วยขวา
หมดยกครับหมดยกครับ มาดูจังหวะภาพช้าครับยกที่ผ่านมาโอ้โหน้ำกระจายเลยคุณสุนนท์
ใช่ครับ
แม่ช็อตสวยๆจากไทยทีวีครับ เอาละครับมาลุ้นสดๆครับยกท้ายครับแม่ไม่น่าเชื่อนะ เดินทางมาถึงยกสุดท้ายครับน้องๆสาวสวยจากยางนิโตะครับชูป้ายบอกยกที่หกขอบคุณบริษัทเอเชียออยล์จำกัดครับเครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิเฮฟวี่ดิวตี้หลอดไฟไล่ยุงสบายดีครับเช็คอินอันดามันมาโชเอ็มและขอบคุณปูนอินซีครับ
ชมกันนะครับยกสุดท้าย จังหวะนี้โอ้โหต่อยได้ดีครับอย่างที่คุณสุนนท์บอกน่ารักแล้วก็ แลกหมัดกันตลอดครับ ไม่มีใครกลัวใครเลยนะครับ เอาหุ้ยนี่ครับจังหวะแหมมีเริ่มมีหมัดหน้าเหมือนกันครับ นี่เลยครับอัปเปอร์คัต คลุกวงในกันตลอดครับ เบียด นี่ครับสอนสอนบล็อกก่อนแล้วตัดลำตัว ใหม่ก็ไม่สนแล้วครับใหม่งัดอย่างเดียว ใหม่ตอนนี้ต้องออกมาผ่อนอยู่วงนอกเหมือนกัน วงในกันอย่างเดียวครับคู่นี้ ซ้อมมาดีทั้งคู่อายุน้อยทั้งคู่ครับ นี่แหละครับมวยจากสองค่ายที่มา น่าสร้างครับ
ครับ
ไม่ว่าใครแพ้ชนะก็ตาม
ครับ
วัยแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งเด่นในเชิงรุกอีกคนหนึ่งก็เก่งในเชิงรับครับ กรรมการนี่หนักใจง่ายทันดูแล้ว
กรรมการคุ้นหน้าคุ้นตากันนะฮะกรรมการพงศักดิ์แป้นละม่อม
ครับ
ก็ กรรมการชุดนี้ก็จะประจำอยู่ที่นี่นะ
ครับ
พัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์
เอาละครับ เริ่มมีหมัดหน้าโอ้ยเคาะลำตัวครับ
แม่
ใหม่
ธาตุทรหดนะฮะ โอ้สุดยอดจริงๆ
มีหมัดหน้าค้ำแล้วนะทางด้านสอนครับ
ต่อยกันไม่หยุดนะหกยกนี่แหมผมดูแล้ว
ไม่หยุดเลยอาจารย์ไม่หยุดเลย
อ้าวออกหมัดกันตลอดเลยอ่ะ
อ่า ครับ
ขอบคุณ พี่เลี้ยงนะที่ฝึกปรือ พัฒนาฝีมือแล้วก็ที่สำคัญใจสู้เหลือเกินครับนักมวยนี้
เนี่ยบ่งบ่งบอกคุณภาพมาตรฐานของสองค่ายนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นสัญญาณบอกว่านักมวยไทยยังมีดีๆอีกเยอะนะฮะ
ครับ
พูดง่ายๆวันนี้นี่ผมว่าชกชกกันคุ้มเกินค่าตัว
อ่ามวยไทยมวยรุ่นใหม่เนี่ย
เกินค่าตัวเลย
<laughs> ครับโอ้โหแล้วโต้โต้เจ็บๆด้วยครับสอน
ครับ
แต่มีโอกาสครับมีโอกาสได้
หมดยกสุดท้ายเดี๋ยวรอ
ชกกันอีก
เอาแล้วครับ
กรรมการพงศักดิ์นะครับรวบรวมคะแนนนะครับ กลับมาติดตามผลการแข่งขันครับนักชกฝ่ายแดงครับใหม่ เป็นฝ่ายชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ครับ แม่ลูกศิษย์ของใหม่ธนบุรีฟาร์ม
ไม่ธรรมรีฟาร์ม
เออ
ครับ
ฮะ
ก็ น่าติดตามนักชกคนนี้ทั้งคู่นะครับไปพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ